เอ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เกมว่าเออ After School นะครับหรือว่าเกมหลังเลิกเรียนนะครับซึ่งเกมนี้นะครับมีเนื้อหาเกี่ยวกับว่าเออหลังเลิกเรียนนะครับพอหลังเลิกเรียนนะครับนักเรียนทุกคนนะครับก็หายตัวไปอย่างลึกลับนะครับเหลือแค่เราคนเดียวนะครับโอ้โห แค่เนื้อเรื่องเกมนะครับก็ชวนน่าขนลุกแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับเออแล้วถามว่าทำไมผมถึงห่างหายไปนานจากการทำคลิปเลยครับคือช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับผมมีสอบนะครับโอเคกดเล่นแม่ง ชิลอยไว้สัตว์ แค่เพลงนี่ก็บิวมาก บิวชี้เหี้ย ฮัลโหลนักเรียน เพื่อนๆทำไมเสียงเดินกูแปลกๆวะ เสียงเดินกูตุ้ยนุ้ยมาก เหรอ โอ้รำคาญเสียงเดินนี่เหี้ยอ้าวทางนี้ไปไม่ได้ แปลว่าต้องไปทางนู้นใช่ไหม แล้วล็อกเกอร์คือแบบเต็มไปหมดเลยนะฮะแตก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 โอ้โห กูคิดว่าเป็ดเดินไอสัตว์เสียงเดินมันเหี้ยมาก โปรดรู้เอาไว้ อ๋อนั่นมัน อักษรไม่ใช่มาร์ทตกใจ หรือว่าต้องมาตรงนี้ อ๋อต้องตามสัญลักษณ์นะฮะเออดีดีดี ไม่ต้องคิดเยอะคิดเยอะกูปวดหัว นะกด E กด E เปิดประตู ไว้ เชี่ย ถ้าโรงเรียนกูหลอนขนาดนี้นี่กูเลิกเรียนแล้วดูดิ หน้าตามันน่าเรียนที่ไหนอะ โอ้ ให้กูกลับเถอะ เสียงตืนเสียงตีนนี่คือแบบ โหดมาก อ๋อมีกดวิ่งด้วยเกมนี้ เออแล้วผมเงยหน้าเงยหน้าลงไม่ได้ท่านผู้ชมครับ มันลงได้แค่นี้นะฮะ สงสัยตัวละคอเคล็ด จะเคล็ดไปไหนวะฮัลโหลตักแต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 กโอ้โหไอสัตว์ คนหรือเป็ด ฮัลโหล ตัวกูไม่ใช่คนแหละ ดูจากสภาพนะ ฮัลโหล 안녕하세요ชาอึนบิดา มุชิมุชิ ฮัลโหล ท่านผู้ชมครับผมลืมบอกไปนะครับตัวเรามีนามว่าเออ ซึซิมุชินะครับซึ่งมุซิมุชินะครับ มุซิมุชิอิกาโตะนะ เออแล้วถามว่ามันชื่ออีกรอบคืออะไรคือเกรงว่าจะไม่เหมือนเดิมนะฮะเอ้ยจำได้จำได้มิกุซิอิเคโตะเออ นะตามหาเอ่อโอนิจังนะฮะผมว่าไม่ตลกนะท่านผู้ชมครับ นี่ผมไปไม่ถึงความจริงไหมเนี่ย เดจาวู เชี่ย โอนิจังโอนิจัง โอนิจังอยู่ไหน คือเมื่อวานคือไม่กี่วันนะครับผมดูดาบพิฆาตอสูรกับไททันนะครับ ว้ายโอนี่เจงโอนี่เจงโอนี่เจง เชี่ยวกลัวจริงเนี่ย ให้พองในไถสัตว์โหลดผีโหลดผีโหลดผี โอ้เสียงตีมมึงเดินเฮี้ยมาก เริ่มเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย นี่กูพยายามพูดแบบสุดชีวิตเลยนะพยายามแบบหา หาอะไรพูดอะ แต่มึงก็มีแค่บันไดกับกำแพงโง่ๆให้กูพูดอะไรวะฮัลโหล และกราฟิกนี่พาพากูลายตามากไอ้สัส โอเค โอ้บันไดโง่ๆกับผีควายๆดูจากลักษณะแล้ว ไอ้สัส เชี่ยเมื่อไหร่ถึงเนี่ย โอ้เกมฮัลโหลเมื่อกี้ชันดูเนี่ย กูไปไม่ถึงความจริงก็เนี่ย โอ้เกมเป็นกวนตีนแล้ว แล้วไม่มีนักเรียนสักคนเลยนะฮะ กูมาถูกทางบ่วะ อุ้ย บิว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 โอ้บิวมันบิวผมว่ะท่านผู้ชมครับ พอถึงด้านล่างนะฮะ พอยิ่งถึงด้านล่างมันยิ่งบิว ไปเลยสัตว์อุ้ยน่ากลัวเฮียน่ากลัวมาก เชี่ยน่ากลัวมาก โอ้ยเล่นเกมทำไมก็ต้องอยู่คนเดียววันนี้ ไอสัตว์ ผมไม่ไหวแล้วฮะ โอ้ยเพลงบิวมาก อย่าบิวขอร้อง การบิวเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะรู้ไหม you know you know แค่มาโรงเรียน มา school I to school ทำไมต้องเจอสิ่งลี้ลับ โห มันฮอร์สมากให้กูไปถึงความจริงเถอะ นะกูไม่รู้กูจะพูดเหี้ยแล้ว มึงให้กูเห็นแต่บันไดกับกำแพงเนี่ย มึงใช้กูพูดอะไรวะ ฮัลโหลผี กูไม่รู้จะพูดอะไรให้ท่านผู้ชมฟังกันเลย โอเค โอ้ยเฮียกูลายตาสัส เริ่มไม่ไหวเลย ถ้ากูรู้ว่าเกมแม่งมีแค่นี้เนี่ยกูเลิกเล่นเลยเลย กูไม่เล่นเลยเลย ไอ้เหี้ย มีแค่บันไดเลยไอ้สัตว์ โอ้มืดมาก เออมันแต่มันน่ากลัวอยู่นะ เชี่ยน่ากลัวมาก น่ากลัวมากเพลงมันบิ้วผมมากอะตอนเนี้ย เฮ้ยเสียงคนร้อง เสียงคนร้อง ผมได้ยินเสียงคนร้องครับท่านผู้ชมครับ ชี้นี่กูไปไม่ถึงความจริงเลยเนี่ย แล้วบันไดมีกี่ชั้นวะเนี่ย แต่ที่แน่เลย ฉันรักเธอ โอ้อย่าหาเล่น นะ ไอ้สัส เกมอย่าบิวดีบิวหาบอมึงเหรอ โอ้มันน่ากลัวมาก โอ้ นี่คือการใส่หูฟังแบบที่ถูกต้องนะท่านผู้ชมครับ เวลาผมกลัวอะไรจะจัดนี่ผมจะใส่หูฟังอย่างนี้นะฮะ อ่าถ้าผมไม่ใส่หูฟังใช่ไหมผมจะไม่กลัวอะไรเลยครับท่านผู้ชมครับโอเคฟังหน่อยก็ได้ฟังนิดนึงฟังนิดนึง โอเคแต่ว่าท่านผู้ชมต้องใส่หูฟังนะฮะผมไม่ต้องใส่นะฮะหูฟังนิดนึงเห็นไหมใส่แค่ข้างเดียว นะอุ้ยว้าย มึงให้กูลงใหม่เหรอ ไอ้เหี้ยเกมมันกวนตีนละท่านผู้ชมครับ ผมว่าแม่งบ้าแล้วไอ้เหี้ย มันให้ผมลงใหม่อะตัวแม่งโคตรเอเลี่ยนเลยเอเลี่ยนขโมยลักพาตัวผมไปแน่ท่านผู้ชมครับ เอาผมไปทดลองแน่เลยดูจากสภาพแล้วคุซิโมโตะยูอิชิไอ้เหี้ยชื่อไม่เหมือนเดิมเลยสัตว์ จำชื่อไม่ได้ โอ้แม่ให้กูลงเหมือนเดิมไอ้เหี้ย เกมมันหรู อะไร ต้องการอะไรจากกู ให้กูลงบันไดอย่างนี้เพื่ออะไร มันจะเหมือนเดิมมาวะท่านผู้ชมครับ มันจะจบเหมือนเดิมไหมวะ จบเหมือนเดิมนี่กูหายนะสัตว์ เฮ้ยหรือว่ามันจะจบเหมือนเดิมวะ แบบว่าให้เราวิ่งหนีขึ้นบันไดปะผมขอไม่พูดเลยบ้างนะ ผมพูดมาตลอดแล้ว รู้สึกว่ามันคิดอะไรไม่ออกอะ <laughs> มีมันมีแต่กำแพงโง่ๆไอ้เหี้ย กำแพงโง่ๆแต่เพลงบิวมาก บิวจริง บิวแบบบิวเกิน ชิบิวเกิน โอเคกูกลัวอันนี้อันนี้อันนี้คือผมเริ่มเริ่มกลัวจัดละ เอ้ยชิเพลงมันดังมากอ่ะ อู้ ขึ้นขึ้นวิ่งเลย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  ใช่ไหม วิ่งหนีมันใช่ไหม ใช่โอ้ easy ว่ะท่านผู้ชมครับ วิ่งหนีไปเลยวิ่งหนีมันไปเลยวิ่งหนีไปเลยขึ้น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  ชิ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 มันตามกูมามันตามกูมามันตามกูมา วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอ้าวมันตามหลังกูมา เอเลี่ยนไอ้เหี้ย แต่ตามกูมาสักกูต่อยแหละ วิ่งไปเลยท่านผู้ชมครับผมว่าแล้วต้องมาตรงนี้ กูผ่านแล้ว กูผ่านแล้วแล้วไงอะเหี้ยแล้วไงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วไงอะแล้วไงอะแล้วไงอะไอ้เหี้ยแล้วไงอะ เอ้า โอ้ รอดตายแล้ว รอดตายแล้ว โอ้ my god เอ้า พ่อมึง ไอ้สัตว์